เราอะคือความถูกต้อง ปัจจุบันสื่อมันมีมากมายหลายอย่าง แต่ตอนเนี้ย สี่จุดศูนย์ เขามาแรง เด็กไทยก็เลยเล่นแต่อินเทอร์เน็ต เสพข่าวแต่ในมือถือในโลกออนไลน์ ดูอย่างไอ้นี่ดิ มันชื่ออีม วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแต่แชร์ แชร์ แล้วก็แชร์
เอ๊ะวิดีโออะไรอะ
เด็กต่อยกัน
เด็กตีกัน โอ้ พวกขยะ สังคมเอ้ย การศึกษาต่ำกว่าอะมีบา แบบนี้มันต้องให้คนอื่นได้รับรู้ <laughs> โอ้ยพวกวรนุชขยะสังคม ใครเห็นด้วยเม้นดิโธ่สลัดผักเอ้ย ไป เออ เฮ้ย
เห็นไหม ไม่ยอมดูให้มันดีก่อน และที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ปะ เดี๋ยวผมย้อนให้ดู
ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เงยหน้าดิ เหตุการณ์เกิดตรงหน้าแท้ๆ ไม่รู้เรื่อง วัยรุ่นยุคนี้ต้องเปลี่ยน มายด์เซ็ต เข้าใจ ใช้เป็น เข็ดรอบ ก็แค่เนี้ย